ใบหนาใหญ่เป็นมันกำลังติดผลเลยค่ะคุณผู้ชม ที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นโชคเก้าชั้นนั่นเองค่ะ วันนี้เอาไม้มงคลสวยๆอย่างโชคเก้าชั้นมาฝากทุกท่านค่ะ ลักษณะของใบนั้นโดดเด่นทีเดียวค่ะ ต้นโชคเก้าชั้นหรือบางทีก็จะเรียกว่าต้นหน้าวัวใบค่ะ มีใบที่ใหญ่สวยงาม รูปใบนี่ยาวเชียวค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีรอยหยักเป็นคลื่นตามขอบใบค่ะ เส้นใบนั้นหนา ใบมีสีเขียวเข้มสวยงามทีเดียว โชคเก้าชั้นนี้เป็นไม้มงคลที่เชื่อกันว่า หากใครปลูกไว้ในบ้านแล้วจะนำพาโชคลาภเงินทองมายังผู้ปลูกมายังคนในครอบครัวค่ะ เป็นไม้มงคลเรียกทรัพย์เรียกเงินเข้าบ้านนะคะ และที่สำคัญยังเป็นไม้ฟอกอากาศอย่างดีทีเดียวเลยค่ะ เหมาะที่จะปลูกในบ้านของเรามากเลยค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่ต้องการแสงแดดที่มากนะคะ แดดรำไรหรือว่าปลูกไว้ในร่ม ปลูกไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือปลูกในบ้านก็ได้เช่นกันค่ะ ฟอร์มใบนี่สวยมากเลยค่ะ ใบของเขานี่ดูใหญ่แล้วก็สีเขียวเป็นมันเข้มทีเดียวนะคะ เส้นด้านหลังของใบจะเป็นสีแดงค่ะ เป็นใบที่แตกออกมาทรงพุ่มขนาดใหญ่กว้างเลยค่ะ ต้นนี้นี่กำลังออกดอกออกผลทีเดียวเลยนะคะ ดอกก็จะมีลักษณะยืดๆยาวๆค่ะ พร้อมกับก้านช่อดอกที่มีขนาดไล่เลี่ยกันนะคะ เมื่อดอกผลิออกมาบานก็จะมีความสวยงามมากเลยค่ะ ผลของเขาจะมีลักษณะเป็นสีเขียวค่ะ แต่เมื่อแก่จัดแล้วก็จะเป็นผลสีแดงสวยงามน่ารักทีเดียว สามารถนำไปขยายพันธุ์เพาะปลูกได้ค่ะคุณผู้ชม ยิ่งถ้าโชคเก้าชั้นออกดอกออกผลนะคะ นั่นก็แสดงถึงความโชคดีของคนในบ้านเลยค่ะ ที่จะโชคดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในบ้านโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาทีเดียวเลยค่ะ ฟอร์มใบที่สวย ก้านที่ดูแข็งแรง ก้านของเขาจะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมนะคะ มักจะพบต้นไม้ชนิดนี้จากป่าฝนหรือว่าในทวีปอเมริกาใต้ค่ะ ปัจจุบันบ้านเราก็นำมาเพาะปลูกขยายเลี้ยงกันแทบจะทุกพื้นที่ในบ้านของเราเลยนะคะ วิธีการปลูกเลี้ยงก็ง่ายค่ะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายเช่นกันค่ะ ต้นโชคเก้าชั้นนั้นควรจะเลือกใช้วัสดุปลูกที่มีคุณสมบัติที่สามารถถ่ายเทอากาศแล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ เราสามารถใช้เปลือกมะพร้าวสับหรือว่าจะเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็ใบไม้หมักต่างๆ เอามาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน สามารถนำมาปลูกต้นโชคเก้าชั้น ทำให้ต้นนั้นสวย รากเดินได้สะดวก ก็ทำให้ต้นนั้นเจริญเติบโตได้ดีเช่นกันค่ะ การบำรุงดูแลก็ไม่ได้ยากค่ะ การใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก หรือว่าจะใส่พวกปุ๋ยละลายช้า 3 เดือนใส่ครั้งหนึ่งหรือว่าดูว่าต้นของเขานั้นสวยหรือเปล่านะคะ หากว่าต้นไม่ค่อยสวยก็สามารถเติมปุ๋ยได้ค่ะ เขาจะเป็นต้นไม้ที่ชอบความชุ่มชื้นนะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับให้น้ำนั้นขังแฉะอยู่ในกระถางหรือว่าในดินปลูกค่ะ เราสามารถที่จะรดน้ำได้วันละครั้งหรือว่าวันละ2ครั้งก็ได้นะคะ ให้พอเปียกชุ่มดีค่ะ เขาจะเป็นต้นไม้ที่มีฟอร์มในการโชว์รากออกมาด้านบนด้วยนะคะ สวยงามทีเดียวเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถตั้งเอาไว้ในที่ร่มหรือว่าในที่แดดรำไร ก็จะให้สีของใบนั้นสวยต้นอวบอิ่มนะคะ เขาจะไม่ชอบแสงแดดจัดค่ะ หากเราปลูกเลี้ยงแล้วนำไปไว้ในที่ที่มีแสงแดดจัดๆ ขอบใบก็อาจจะไหม้สีของใบก็อาจจะไม่สวยได้ค่ะ ใบจะทรุดโทรมต้นจะทรุดโทรมได้ง่ายค่ะ สามารถเลี้ยงไว้ในร่มก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะปลูกไว้ใส่กระถางไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ให้มีร่มเงาของไม้ใหญ่นั้นอิงอาศัยค่ะ หรือว่าจะปลูกรวมกับไม้ชนิดอื่นๆ เพื่อให้พรางแสงช่วยกันค่ะ ก็จะสวยงามโดดเด่นทีเดียวเลยนะคะสำหรับโชคเก้าชั้นค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลารดน้ำบ่อยๆ ก็อาจจะใช้ถาดรองน้ำนะคะ ไว้ที่ก้นกระถาง เพื่อเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับต้นของเขาได้ตลอดเวลาได้เช่นกันค่ะ เป็นไม้มงคลที่ฟอร์มสวย พร้อมกับฟอกอากาศในบ้านของเราให้สดชื่นด้วยค่ะ ปลูกประดับตกแต่งหน้าบ้านของเรานี่สวยงามทีเดียวเลยค่ะ ท่านไหนมีร้านค้านำไปประดับตกแต่งก็สวยงามเช่นกันค่ะ เอามาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ห้ามพลาดทีเดียวเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาไม้มงคลที่มีฟอร์มใบใหญ่ๆสวยๆ อย่างโชคเก้าชั้นค่ะ คลิปหน้านั้นแม่นางจะเอาอะไรมาฝากทุกท่าน ห้ามพลาดที่จะติดตามไปด้วยกันเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง โชคลาภเงินทองไหลมาเทมากันทุกคนเลยค่ะ